คินดาอิจิยอดนักสืบตอนที่สิบคฤหาสน์เขาวงกต ซ้อมใหญ่ฆาตกรรม โจจิเธอคงสบายใจแล้วนะเพราะเจ้านายสุดที่รักไม่ใช่คนร้ายไม่เพียงเท่านั้นเขายังเกือบตกเป็นเหยื่อของคนร้ายด้วยซ้ำถ้าไม่มีเธอกับคุณอิโตะช่วยไว้ป่านนี้แผนของคนร้ายคงสำเร็จลุล่วงตอนนี้เธอจะยอมเล่าเรื่องทุกอย่างให้เราฟังได้หรือยัง คุณคินดาอิจิตกลงคนร้ายคือใครครับ ผู้หญิงคนนั้นแหละคนที่ถูกหนูรุมกัดแทะจนตาย น้ำเสียงท้ายประโยคของคินดาอิจิมีแววดูหมิ่นรังเกียจเหมือนกำลังพูดถึงสิ่งสกปรกโสมมไม่เพียงแต่โจจิรองสารวัตรทาฮาระอิกาวะและแม้กระทั่งโคยามะผู้ทำหน้าที่จดบันทึกก็ยังจับความรู้สึกได้ ถึงขนาดต้องหันไปมองหน้าเขาสองทุ่มคืนวันอังคารหลังจากเหตุการณ์ร้ายทั้งหมดจบสิ้นลงทั้งหมดมารวมกันบริเวณหน้าตึกมีสมาชิกเหมือนเมื่อตอนสอบปากคำครั้งแรกในคืนวันอาทิตย์โคยามะเสร็จจากภารกิจในโตเกียวและกลับมาเมื่อบ่ายนี้เอง โจจิฉันเองก็คิดว่าทามาโกะน่าสงสารมากแต่อย่างน้อยตอนถูกหนูแทะเธอก็เสียชีวิตไปแล้วตรงข้ามกับผู้หญิงที่ทำให้ทามาโกะเป็นอย่างนั้นซึ่งต้องถูกหนูกัดจนตายทั้งเป็นรู้อย่างนี้เธอคงพอใจหายแค้นบ้างแล้วใช่ไหม ขอบคุณครับคุณคินดาอิจิโจจิทำไหล่ตกด้วยความหดหู่ไม่มีร่องรอยดุดันก้าวร้าวเหมือนเมื่อครั้งพบศพของทามาโกะ งั้นจะเล่าเรื่องให้เราฟังตามตรงได้หรือยังตกลงว่าชายที่หายตัวไปจากห้องดาเลียเมื่อเย็นวันศุกร์คือเธอเองใช่ไหม โคยามะหันมองโจจิด้วยสีหน้าตกใจเด็กหนุ่มลูกครึ่งพยักหน้าอย่างว่าง่าย ขอโทษครับคุณคินดาอิจิ ไม่ต้องไม่ต้องขอโทษฉันหรอกเธอทำตามคำสั่งของคุณอิโตะใช่หรือเปล่าครับคุณอิโตะพูดอะไรหรือเธอถึงยอมทำตาม คุณนายบอกว่าพรุ่งนี้หมอนั่นจะมาเราจะขู่ให้มันกลัวสักหน่อยเพราะคุณนายเกลียดมันมาก ทามาโกะไม่ทันสังเกตใช่ไหมว่าชายแขนเดียวคือเธอ ทามาโกะสายตาสั้นมากครับเหตุที่ผมรับทำงานนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอยากแกล้งทามาโกะเล่น ขอถือโอกาสนี้ถามอีกเรื่องได้ไหมชายแขนเดียวที่ปรากฏตัวในระยะหลังนี้ก็คือเธอด้วยใช่หรือเปล่า ขอโทษครับผมไม่กล้าขัดขืนคำสั่งของคุณนาย ทำไมล่ะเพราะทามาโกะหรือไม่ใช่ครับตั้งแต่ก่อนหน้านั้นต่างหากรู้ทั้งรู้ว่าผมเป็นลูกครึ่งเด็กกำพร้าสงครามแต่คุณนายก็ไม่สนยังรักเอ็นดูผมมาตลอด ทุกคนในที่นั้นอดมองหน้ากันไม่ได้คนประเภทนี้คงโหยหาความรักอยู่ตลอดเวลากระมัง งั้นขอถามอีกเรื่องนะ เมื่อคืนวันอาทิตย์ ระหว่างพวกเราเข้าไปในทางลับจากห้องดาเลีย คนที่ดักรอเราอยู่ในอุโมงค์ก็คือเธอใช่ไหม ครับ ทำไมต้องทำแบบนั้น เพราะ เพราะว่าโจจิกระสับกระส่าย เพราะผมคิดว่าพวกตำรวจสงสัยท่านประธานนะครับ คงไม่ใช่แค่นั้นกระมัง เธอรู้ไม่ใช่หรือว่าสองคนนั้นยังมีสัมพันธ์กันแม้หลังหย่าขาดกันแล้ว คุณคินดาอิจิรู้เรื่องนั้นด้วยหรือครับ คงทำนองนั้นแหละ ว่าแต่ทำไมเธอถึงรู้ล่ะ ทามาโกะเล่าให้ฟังครับ ทุกคนมองหน้ากันอย่างตกใจ เล่าเมื่อไหร่ เรื่องเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อก่อนเธอเคยอยู่บ้านใหญ่ เธอรู้จักหญิงคนนั้น ทามาโกะเล่าว่าเคยเห็นหญิงคนนั้นออกมาจากโรงแรมอย่างว่าพร้อมกับผู้ชาย แต่ทั้งสองไม่ทันสังเกตเห็นเธอ ทามาโกะตกใจมาก แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าฝ่ายชายเป็นใคร เธอเป็นคนฉลาดครับ จึงเก็บเรื่องนี้ไว้ ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แล้วยังไงอีก แต่เมื่อวันเสาร์ตอนเที่ยงเศษ ชายคนนั้นกลับมาปรากฏตัวที่นี่ และบอกว่าชื่อฟูรุดาเทะทาซึนโดะ ทามาโกะเลยรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังปิดปากเงียบ ทว่าต่อมากลับเกิดเรื่องฆ่ากันตายในโกดัง ทามาโกะออกจากโกดังกลับห้องมาพร้อมผม ตอนนั้นท่าทางเธอหวาดกลัวมาก พอผมลองซักไซ้เธอก็เล่าความจริงให้ฟังทั้งหมด จากเรื่องนี้ไม่ว่าเหตุการณ์จะออกมาในรูปแบบไหน ทามาโกะก็คงไม่รอด แล้วเธอทำยังไงต่อ ผมบอกให้ทามาโกะปิดปากเงียบ แต่จากนั้นปรากฏว่าตำรวจพบไม้เท้าซ่อนดาบ ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ ผมจึง เอ่อ จึง เธอเองก็คงคิดว่าคุณชิโนสกิเป็นคนทำใช่ไหม ผมไม่เชื่อหรอกว่าท่านจะทำ หรือต่อให้ท่านพลั้งมือไปจริงๆ ท่านประธานต้องยอมรับสารภาพตามตรง ไม่มีทางสร้างเรื่องตบตาแน่ แต่ขณะเดียวกันผมก็ไม่แน่ใจ เธอต้องการช่วยคุณชิโนสกิ เลยปลอมตัวเป็นชายแขนเดียวมาหลอกเรา ให้ดูเหมือนว่าเขามีตัวตนอยู่จริง ทีมสืบสวนจะได้หลงประเด็นใช่ไหม ขอโทษครับ โจจิก้มหน้าก้มตาด้วยท่าทีสำนึกผิด ฮ่าฮ่าฮ่า เอาละไว้ฉันจะเล่าเรื่องความจงรักภักดีของเธอให้คุณชิโนสกิฟัง แต่ฉันไม่รับรู้ด้วยนะ ว่าเธอจะถูกชมหรือถูกตำหนิ คุณคินดาอิจิ อย่าทำแบบนั้นนะครับ ผมต้องถูกดุแน่นอน เพราะท่านประธานไม่ชอบให้แอบทำอะไรลับหลัง เอาเถอะ ว่าแต่ทั้งหมดที่เธอทำลงไป คุณอิโตะรู้ด้วยหรือเปล่า ผมมักปรึกษาคุณนายก่อนครับ แต่คุณนายไม่พูดอะไรเลย ดังนั้นทั้งหมดจึงเป็นการตัดสินใจของผมเอง งั้นหรือ ตกลง ฉันเข้าใจแล้ว คำถามสุดท้าย อยากให้เธอบอกความจริงเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไรครับ เช้าวันศุกร์ ที่ทุกคนบอกว่าคุณชิโนสกิโทรมาหาคุณอิโตะจากโตเกียว เราตรวจสอบกับองค์การโทรศัพท์แล้ว ปรากฏว่ามีสายโทรเข้ามาจริง เขาเป็นใครกันหรือ อ๋อ เรื่องนั้นหรือครับ โจจิยิ้มเล็กน้อย เขาไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้หรอกครับ ตกลงเขาเป็นใครกัน คืออย่างนี้ครับ ผมเคยเล่าแล้วใช่ไหมครับ ว่าเคยฝึกงานอยู่ที่โรงแรมทีในโตเกียว หัวหน้าบอยชื่อยามาโอกะเอ็นดูผมมาก พอดีว่าเขาจะไปดูงานโรงแรมถึงอเมริกา จึงมาเยี่ยมผมเมื่อวันพุธ เขาเคยมาบ่อยจนสนิทสนมกับคุณนายเป็นอย่างดีนะครับ วันนั้นเขาค้างที่นี่แล้วกลับโตเกียวเมื่อตอนเที่ยงวันพฤหัส จากนั้นจึงค่อยเดินทางจากฮาเนดะไปอเมริกาในเช้าวันศุกร์ คุณนายฝากให้เขาทำธุระให้ที่โตเกียว โดยให้รายงานผลก่อนออกจากฮาเนดะ และบอกด้วยว่าโทรมาจากที่ไหน เช้าวันศุกร์คุณยามาโอกะจึงโทรมาตามสัญญา จากนั้นยายแก่ก็หลอกคนอื่นว่าเป็นสายจากคุณชิโนสกิ ตำรวจเฒ่าเจ้าเล่ห์กรอกในตา แต่น้ำเสียงไม่ได้โมโห ใช่ครับ อย่างสุภาษิตบอกไว้ว่า ถ้าอยากหลอกศัตรูต้องหลอกพวกเดียวกันก่อน กระทั่งท่านประธานก็ยังถูกหลอกไปด้วย หมายความว่าคุณอิโตะบอกทุกคนว่าได้รับโทรศัพท์จากคุณชิโนสกิ เขาสั่งว่าเย็นนี้จะมีแขกชื่อมาโนะโนบุยะ ถือนามบัตรเข้ามาคฤหาสน์ให้จัดการดูแลให้เรียบร้อยใช่ไหม รองสารวัตรทาฮาระพยายามกั้นหัวเราะ ใช่ครับ คุณนายฉลาดจริงๆ ทุกคนเชื่อสนิทเลย แล้วนามบัตรนั่นยายแก่เป็นคนเขียนเองหรือ แน่นอนครับ นามบัตรท่านประธานมีออกถมเถ อีกอย่างท่านมักใช้ปากกาหมึกซึมเส้นหนา เลยปลอมลายมือได้ง่าย จากนั้นเจ้าหนุ่มนี่ก็ถือนามบัตรมา โดยปลอมตัวเป็นมาโนะโนบุยะ สุภาพบุรุษแขนเดียวเพื่อหลอกทามาโกะ ใช่แล้วครับ ยายแก่นั่นหัวคิดดีไม่ใช่เล่น ผมบอกแล้วไงครับ ว่าคุณนายฉลาดมาก โจจิ งั้นแสดงว่าระหว่างเหตุการณ์วุ่นวายในบ้านหลังนี้ คุณยามาโอกะบินไปอเมริกาแล้วใช่ไหม ใช่ครับ ป่านนี้เขาก็ยังไม่รู้เรื่องเหตุร้ายนี้หรอก หรือต่อให้รู้ เขาก็คงคิดไม่ถึงหรอกครับว่าต้นเหตุมาจากที่เขาโทรมา เพราะเขาโทรมาด้วยธุระปกติ มีเสียงหัวเราะเบิกบานดังขึ้นชั่วขณะหนึ่ง ทุกคนถูกหลอกอย่างแนบเนียนมาก จนไม่รู้สึกโกรธ คินดาอิจิหัวเราะจนน้ำตาไหล เข้าใจแล้วโจจิ ช่วยบอกคุณอิโตะด้วยนะว่า ฉันเองก็ถูกต้มเสียสุก เธอออกไปได้ อีกประเดี๋ยวรองสารวัตรจะต้องแถลงข่าวให้พวกนักข่าว เธอจะได้รู้เสียทีว่าฆาตกรเป็นใคร และทำไมต้องฆ่าชายคนนั้นด้วย เอาล่ะ กลับไปจุดธูปคารวะศพทามาโกะได้แล้ว คุณคินดาอิจิ โจจิลุกจากเก้าอี้มายืนตัวตรง ขอบคุณครับ เด็กหนุ่มก้มศีรษะนอบน้อมก่อนเดินออกไป จากนั้นอิกาวะถามขึ้นอย่างร้อนรนว่า คุณคินดาอิจิ เมื่อครู่ที่พูดน่ะ จริงอยู่ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าฆาตกรคือคุณยานางิมาจิ แต่คุณรู้ด้วยหรือว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น จริงสิ คินดาอิจิทำท่าเหมือนกำลังรอให้มีคนถามเรื่องนี้พอดี เขาลุกขึ้นยืนแล้วปัดชายกางเกงให้เรียบร้อย งั้นเราไปโกดังแล้วลองจำลองเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุดูดีไหมครับ ขณะนั้นเลยสองทุ่มไปแล้ว ดังได้บอกแล้วว่าในโกดังมีไฟอยู่ห้าดวง เมื่อเปิดครบก็มีแสงสว่างพอให้นักสืบหนุ่มจะจำลองเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุได้ นอกจากตัวเขาแล้ว คณะประกอบด้วยรองสารวัตรทาฮาระ อิกาวะ และโคยามะ ซึ่งล้วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไม่น้อย ทุกคนเฝ้ารอด้วยใจจดใจจ่อ อยากรู้ว่าคินดาอิจิจะแสดงอะไรให้ดู นักสืบหนุ่มมองไปรอบโกดังโล่งกว้างเอิมคุณอิกาวะช่วยแสดงเป็นคุณทัตซุนโดะหน่อยนะครับ ทำแบบไหนครับ ไม่ต้องมัดแขนซ้ายไว้ก็ได้ครับ แค่พยายามอย่าใช้แล้วกัน แล้วยังไงครับ ช่วยหมุนรอกริมฝาผนังให้ปลายเชือกที่ห้อยจากเพดานลงมาแตะพื้น อิกาวะทำตาม ปลายเชือกถูกผูกเป็นห่วงจึงเลื่อนลงมาด้านล่าง ดึงห่วงนั้นไปคล้องกระสอบทรายตรงนั้นให้แน่น ห้ามใช้แขนซ้ายนะครับ เมื่อได้ยินคำว่ากระสอบทราย ทุกคนหันมองหน้ากันเลิ่กลั่ก แต่ยังไม่เข้าใจเจตนาของคินดาอิจิ อิกาวะมีสีหน้าสงสัยแต่ก็ทำตาม ถึงแม้ไม่ใช้แขนซ้าย เขาก็สามารถทำตามได้โดยไม่ลำบากนัก คราวนี้หมุนลูกลอกกลับ ยกกระสอบทรายให้สูงขึ้นไปสิครับ เมื่ออิกาวะทำตามนั้น กระสอบทรายหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ก็ถูกยกลอยสูงขึ้น จึงมีเสียงอุทานหลุดจากปากของคนทั้งหมด คุณอิกาวะปล่อยกระสอบทรายนั้นไว้ก่อน ทีนี้ช่วยเอาเชือกไปผูกไว้กับตะขอบนฝาผนัง ดูท่าว่าตำรวจเฒ่าพอจะเข้าใจแล้วว่าคินดาอิจิต้องการบอกอะไร เขาผูกเชือกด้วยนิ้วมือสั่นเทา แล้วยังไงอีกครับ เขาถามขณะหันมองนักสืบหนุ่มด้วยแววตาท้าทาย ทว่าไม่ปรากฏร่องรอยอย่างปรปักษ์เหมือนก่อน กลับดูคล้ายเร่งเร้ามากกว่า รองสารวัตรทาฮาระกับโคยามะจ้องมองคนทั้งสอง ใบหน้าเครียดเขม็งด้วยความตื่นเต้น คินดาอิจิเกาหัวกระเซิงยุ่งด้วยท่าทางเขิน ทุกคนทราบแล้วใช่ไหมครับ ว่ากระสอบทรายนี้มีน้ำหนักพอกับคุณชิโนสกิ คุณทาซุนโดะคิดว่าต่อให้เป็นชายแขนเดียวซึ่งไม่มีเรี่ยวแรงมากนัก หากใช้ลูกลอกให้เป็นประโยชน์ ก็สามารถดึงคนร่างใหญ่อย่างคุณชิโนสกิขึ้นไปแขวนคอบนเพดานได้ โดยก่อนหน้านั้นต้องใช้ด้ามไม้เท้าซ่อนดาบตีเขาให้หมดสติ หรือพูดอีกอย่างได้ว่านี่คือการซักซ้อมเหตุการณ์ ขณะชายแขนเดียวฆ่าคุณชิโนสกิ ซึ่งหมายถึงการซ้อมใหญ่ก่อนลงมือจริง ทุกคนแหงนหน้าขึ้นมองกระสอบทรายห้อยสูงใกล้เพดาน แต่เมื่อจินตนาการว่านั่นเป็นร่างของชิโนสกิ ทั้งคณะก็เกิดความรู้สึกขนพองสยองก้าวแผ่ซ่านขึ้นจากปลายเท้า คุณทาซึนโดะรู้ตั้งแต่ก่อนมาคฤหาสน์แล้วหรือว่าเมื่อเย็นวันศุกร์มีชายแขนเดียวมาปรากฏตัวแล้วหายไปแบบไร้ร่องรอย รองสารวัตรครับผมเคยเล่าหลายครั้งแล้วว่าตอนนั่งรถม้ามากับโจจิจนเกือบถึงคฤหาสน์ผมได้เห็นชายแขนเดียวป้วนเปี้ยนอยู่ในป่าถ้านั่นคือคุณทาซึนโดะแล้วก็ไม่สิต้องเป็นเขานั่นแหละแต่ทำไมเขาต้องมาป้วนเปี้ยนในเวลานั้นด้วยเขาอาจจำเป็นต้องทำให้ผมคิดว่าชายแขนเดียวมีอยู่จริงซึ่งย่อมแสดงว่าเขารู้เวลาที่ผมจะมาถึงแต่คนที่รู้เรื่องนี้มีเพียงคุณชิโนสกิกับภรรยาและคุณอิโตะแสดงว่าหนึ่งในสามคนนั้นเป็นคนบอกให้เขารู้ซึ่งอาจบอกคุณทาซึนโดะด้วยว่ามีชายแขนเดียวมาเมื่อเย็นวันศุกร์สันนิษฐานได้ว่าเขาเตรียมชุดเหมือนที่ชายแขนเดียวแต่งประจำมาด้วยนะครับ คุณคิดาอิจิสองคนนั้นตั้งใจใช้ประโยชน์จากเรื่องชายแขนเดียวเพื่อสังหารคุณชิโนสกิโดยป้ายความผิดให้ชายแขนเดียวงั้นหรือครับ มาถึงตอนนี้อิกาวะกลายเป็นเด็กนักเรียนผู้เคารพเชื่อฟังครูไปแล้ว ก็คงแบบนั้นแล้วคุณยานางิมาจิก็มาเห็นขณะซ้อมกันอยู่พอดีรองสารวัตรก็ทำตัวประหนึ่งนักเรียนผู้ตั้งอกตั้งใจใช่ครับใช่แล้วคุณทาซุนโดะชะล่าใจว่าโกดังอยู่ห่างจากตัวบ้านพอดูแต่ไม่ทันนึกว่ามีศาลเจ้าจินเทนโดซึ่งเป็นทางออกจากอุโมงค์ใต้ดินอยู่ใกล้เคียงเรื่องนี้เป็นความผิดใหญ่หลวงทีเดียวตอนนั้นคุณยานางิมาจิเพิ่งออกจากอุโมงค์และรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ในโกดังจึงมาพบเข้าซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหาร้ายแรงมากสำหรับคุณทาซึนโดะ ใช่แล้วถ้ามีคนมาเห็นตอนซ้อมใหญ่ย่อมไม่อาจแสดงจริงได้เพราะเขาอาจร่วงรู้จุดประสงค์จนหมดแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าคุณยานางิมาจิล่วงรู้จุดประสงค์ของอีกฝ่ายทันทีหรือเปล่าแต่ทั้งสองเคยมีความแค้นลึกซึ้งอีกทั้งคุณยานางิมาจิรู้จักนิสัยใจคอคุณทาซึนโดะดีว่าเขาเป็นคนใจคดเจ้าเล่ห์เพทุบายและเห็นแก่ตัวจึงน่าจะพอเดาได้ว่าเขากำลังวางแผนชั่วฝ่ายคุณทาซึนโดะถูกคนเห็นขณะกำลังเตรียมก่อการสำคัญซ้ำอีกฝ่ายยังเป็นศัตรูคู่แค้นเก่าเขาคงระงับสติอารมณ์ไม่อยู่และเป็นฝ่ายควงไม้เท้าซ่อนดาบพุ่งเข้าทำร้ายก่อนทั้งสองจึงต่อสู้ดุเดือดแต่โชคไม่เข้าข้างเพราะคุณทาซึนโดะมัดแขนซ้ายตัวเองไว้ทำอะไรไม่ถนัดสุดท้ายเลยถูกคุณยานางิมาจิแย่งไม้เท้าไปและถูกตีท้ายทอยจนหมดสติ เขาคงระเบิดความแค้นที่สั่งสมมานานอีกาวะพูดอย่างเห็นใจคงจะพลั้งมือตีแรงไปหน่อยอย่างที่คุณคินดาอิจิพูดไม่รู้ว่าคุณยานางิมาจิเข้าใจแผนการของคุณทาซึนโดะทันทีหรือเปล่าแต่เขารู้ดีว่าอีกฝ่ายเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบายและเห็นแก่ตัวมากจึงน่าจะเดาออกว่ามีแผนการร้ายและใช้เชือกแถวนั้นรัดคอคุณทาซึนโดะจนตาย เขาคงอยากให้คนชั่วอย่างคุณทาซุนโดะหายไปจากโลกนี้ นอกจากมีความเครียดแค้นส่วนตัว เขาคงรู้สึกหมดหวัง จนยอมเสียสละลงมือเอง น้ำเสียงของคินไดอิจิฟังดูเศร้าสร้อยหดหู่นัก จากนั้นมีเสียงคนดังมาจากทางศาลเจ้าใช่ไหมครับ คุณโยโกะกับคุณโอคุมุระคงหัวเราะคิกคักมากันกระมัง คุณยานางิมาจิจึงรีบซ่อนศพไว้ในกองของเก่า ดึงกระสอบทรายลงมา ยัดเข้าไปใต้กองเชือกพร้อมกับไม้เท้า ส่วนตัวเองรีบออกไป แล้วย้อนมาเจอคนทั้งสองด้านนอกประตูหลังด้วยท่าทีปกติ จากนั้นจึงชวนกันมาดูโกดังเพื่อให้เห็นว่าไม่มีสิ่งผิดสังเกต คงเป็นตามที่คุณอิกาวะพูด และที่เขาแกล้งทำกล่องยาสูบแตก ก็เพื่อจะได้เป็นข้ออ้างมาค้นหาในโกดังภายหลัง จริงสิ ต้องใช่แน่ เขากลับคฤหาสน์ไปครั้งหนึ่ง แต่ระหว่างคุณโยโกะกับพ่อเลขากำลังอาบน้ำ เขาก็แอบกลับมาเพื่อยกศพไปวางบนรถม้า แบบนี้เองหลักฐานอ้างที่อยู่ของเขาจึงสมบูรณ์ คุณคินไดอิจิ ตอนนั้นคุณยานางิมาจิคงใช้ลูกรอกกระมังครับ ใชใช่แล้ว นักสืบหนุ่มเกาศีรษะผมทรงรังนกกระจอกด้วยท่าทีดีอกดีใจ ถ้าเขาทำแบบนั้น คงเข้าใจได้ว่าคุณทาซุนโดะตั้งใจจะใช้กระสอบทรายแทนอะไรแน่ ผมจึงคิดว่าคนที่ใช้ลูกรอกชักลากคุณทาซุนโดะขึ้นไป คงทำได้โดยไม่รู้สึกผิดศีลธรรม ว่าแต่เมื่อคืนเขาเข้าไปในอุโมงค์ทำไมกัน อิกาวะถามได้ตรงเป้า คงเพราะได้เห็นสภาพศพน่าเวทนาของทามาโกะกระมัง ตอนนั้นดูท่าทางคุณยานางิมาจิตกใจมาก ที่ผู้หญิงคนนั้นหลอกให้ทีมสืบสวนคิดว่าคนร้ายเป็นชาย แต่ถ้าเช่นนั้นต่อให้ลงมือฆ่าทามาโกะ ผู้ชายคงไม่โหดร้ายพอจะโยนศพให้ฝูงหนูแทะกินหรอก ดังนั้นคนร้ายน่าจะเป็นผู้หญิงประเภทหนึ่งมากกว่า ซึ่งคุณยานางิมาจิคงรู้ว่าเธอคนนั้นมีความโหดร้ายอยู่ในนิสัยบ้างกระมัง คินดาอิจิพูดคำว่าเธอคนนั้นด้วยความรังเกียจชัดเจน คงเพราะในบรรดาคนร้ายคดีก่อนหน้าไม่เคยมีใครมีนิสัยชวนให้น่ารังเกียจเช่นนี้ ถ้าคุณยานางิมาจิรู้ว่าใครเป็นคนร้ายก็คงเดาออกว่าใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไปใช่ไหมครับ คงใช่ครับ เขาไม่อาจเปิดโปงคนร้ายได้ เพราะเป็นอดีตคู่หมั้น หรือเขาอาจเคยหลงรักเธอแบบหัวปักหัวปั๊มอีกทั้งคงมีความรู้สึกว่าเป็นคนในสังคมระดับเดียวกัน เมื่อรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นฆาตกรโหด คุณยานางิมาจิคงรู้สึกสิ้นหวังมาก เขารู้ว่าคืนนี้ฆาตกรโหดจะนอนห้องเดียวกับสามีจึงพยายามยับยั้งเหตุการณ์ร้ายงั้นหรือ ผมคิดว่าใช่คุณยานางิมาจิฆ่าคนแล้วคนหนึ่งแม้จะเพื่อป้องกันตัวก็ตามเถอะเขาเอาจึงอาจตัดสินใจฆ่าผู้หญิงคนนั้นแล้วฆ่าตัวตายตาม หมายความว่าเขารู้ทางลับเชื่อมต่อกับห้องญี่ปุ่นหรือครับ แม้แต่คุณโยโกะยังเดาออกหรือไม่คุณยานางิมาจิก็คงเคยได้ยินพี่สาวพูดว่ารู้สึกเหมือนถูกจับตามองอยู่ตลอดเขาคงเดาได้ไม่ยากหรอกครับถ้าไม่รู้สิกับจะน่าแปลก เรื่องเป็นแบบนี้หรือครับคือคุณยานางิมาจิต้องการยับยั้งฆาตกรรมครั้งสุดท้ายเลยแอบเข้าไปในอุโมงค์ตั้งใจว่าหากจำเป็นเขาจะฆ่าผู้หญิงคนนี้แล้วค่อยฆ่าตัวตายตามแต่ทั้งห้องดาเลียและศาลเจ้าจินเทนโดมีตำรวจเฝ้าอยู่เขาจึงเข้าไปโดยใช้โพรงตัวตุ่นที่โจจิมุดนำไปเมื่อคืนฝ่ายผู้หญิงหาโอกาสขณะคุณชิโนสกิหลับย่องออกไปทางตู้เก็บของติดพื้นข้างโทโคโนมะแกล้งส่งเสียงร้องให้ฟังคล้ายเธอถูกชายแขนเดียวทำร้ายพอคุณชิโนสกิตื่นขึ้นมาก็ยิงด้วยปืนทันทีแม้จะยิงพลาดแต่ก็สามารถทำให้ดูเหมือนเธอถูกชายแขนเดียวจับตัวไป คงอย่างนั้นครับผู้หญิงคนนั้นวางแผนว่าจะซ่อนปืนไว้แล้วแกล้งหมดสติรอให้ทีมตำรวจสืบสวนมาช่วยเหลือ แต่คุณยานางิมาจิปรากฏตัวขึ้นทำลายแผนของเธอดูจากว่าคุณยานางิมาจิถูกยิงหนึ่งนัดแสดงว่าคนร้ายคงจนหนทางเลยคิดจะฆ่าเขาด้วยแต่ถูกแย่งปืนไปได้เลยเป็นฝ่ายถูกยิงไปสองนัด หนำซ้ำเพดานอุโมงค์ยังเกิดถล่มเพราะแรงสะเทือนจากปืนสุดท้ายเรื่องจึงเป็นไปตามที่คุณยานางิมาจิต้องการ คินดาอิจินิ่งเงียบไปชั่วครู่ปืนกระบอกนั้นไม่ใช่ของคุณชิโนสกิคุณทาซุนโดะคงหามาให้หรือผู้หญิงคนนั้นคงซื้อหามาเองยังไงพวกคุณช่วยสืบหาที่มาของปืนกระบอกนี้ด้วยนะครับ แต่คุณคินดาอิจิ รองสารวัตรทหาระทำหน้าสงสัย แน่นอนว่าเมื่อคืนคนที่เอ่ยปากว่าจะนอนห้องเดียวกันคงเป็นชิซึโกะแต่ทำไมคุณชิโนสกิถึงยอมทำตามง่ายดายขนาดนี้เขาไม่เฉลียวใจเลยหรือว่าภรรยาคิดยังไง คินไดอิจิรู้สึกถึงสายตาทุกคู่จับจ้องมาเขาแกล้งตีหน้าเครียดแต่แล้วก็หัวเราะออกมา เรื่องนี้ทำยังไงคุณชิโนสกิก็ไม่ยอมสารภาพตามตรงมันคงกระทบกับศักดิ์ศรีของเขานะครับเขาไม่เพียงสงสัยภรรยาหรอกแต่เชื่อมั่นว่าเธอเป็นคนร้ายและคงหมดความมั่นใจที่เลือกเธอมาร่วมชีวิตแต่ยอมทำตามเธอเพราะท้อแท้หมดอะไรตายอยากและคงอยากทดสอบดูว่าอีกฝ่ายจะทำยังไงตามนิสัยอยากลองดีของเขาช่างทำให้คนอื่นวุ่นวายดีแท้ บทสนทนาขาดตอนลงชั่วขณะความเงียบงันเข้าครอบงำชายทั้งสี่โกดังโล่งกว้างช่างชวนให้รู้สึกถึงไอเย็นที่แผ่ขึ้นจากปลายเท้าโคยามะมองกระสอบทรายห้อยกับเพดานสลับกับรถม้าที่ทาซึนโดะเคยนั่งอยู่อย่างสง่าภาคภูมิในที่สุดร่างโคยามะสั่นเล็กน้อย ทำไมสองคนนั้นถึงคิดฆ่าคุณชิโนสกิครับแน่นอนว่าคงเพราะอยากได้ทรัพย์สมบัติแต่ไม่เห็นต้องมาก่อเหตุในที่แบบนี้เลยมีโอกาสอื่นอีกตั้งเยอะ คำถามของเขาสมเหตุสมผลมากแต่เมื่อได้ฟังคินดาอิจิก็เกาศีรษะทรงรังนกกระจอกดังแกรกกรากและเรื่องนั้นแหละเป็นจุดน่าสนใจของคดีเขาเกาศีรษะอย่างแรงจนรังแคปิวว่อนขณะพูดติดอ่างมากจนน้ำลายกระเซ็นเป็นฝอยสีสายรุ้งคนที่เหลือจึงทั้งตกใจทั้งเอือมระอาเบื่อหน่ายแต่ก็ยังถามว่าคุณคินดาอิจิหมายความว่ายังไงครับ ขอโทษทีในที่สุดเขาก็หยุดเกาศีรษะกลืนน้ำลายลงคอแล้วรวบรวมกำลังก่อนตอบถึงอย่างนั้นก็เถอะคุณโคยามะเมื่อคืนหลังจากคุณคุยเสร็จคาสมะก็มาพูดสายคุณไม่ได้ฟังเรื่องที่เขาพูดหรอกหรือ ครับผมผละออกไปเพราะดูท่าทางจะพูดความลับกัน อ๋อมีหน้าล่ะไม่มีอะไรหรอกเมื่อคืนเรื่องที่คาสมะเล่าสำคัญตรงเนื้อหาครับจากคำขอร้องของเราสองคนคาสมะจึงใช้วิธีของเขาช่วยสืบพฤติกรรมของคุณชิโนสกิในระยะหลังและได้รู้ว่าคุณชิโนสกิพยายามรวบรวมเงินจากแหล่งต่างๆเท่าที่สืบได้เขาได้เงินสดมาเก็บไว้ในคฤหาสน์ถึงสิบล้าน อะไรนะ เสียงตะโกนด้วยความตกใจหลุดจากปากของคนทั้งสามโดยไม่คาดคิด เขาจะเอาเงินมากมายขนาดนั้นไปทำอะไร ผมลองถามดูว่าคาสมะคิดยังไงหมอนั่นทำท่าลังเลไม่อยากบอกอุตส่าห์เกริ่นว่าถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทอย่างผมเขาคงไม่บอกหรอกจากนั้นคาสมะเล่าว่าคุณชิโนสกิตั้งใจจะคืนผู้หญิงคนนั้นให้คุณทาซึนโดะโดยแถมเงินให้อีกสิบล้านเยนเรื่องนี้ทำให้ผมพอเข้าใจเจตนาที่เขาเชิญคุณเทมโบกับคุณยานางิมาจิมาพร้อมกันทั้งสองมีความเกี่ยวดองกับหญิงชายคู่นั้นและวันนี้ก็ครบรอบวันตายของผู้เสียชีวิตในบ้านหลังนี้เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ผมคิดว่าคุณชิโนสกิคงตั้งใจจะประกาศเรื่องนี้ในงานต่อหน้าคุณเทมโบและคุณยานางิมาจิแต่ถ้าเกิดคุณทาซึนโดะกับชิซึโกะรู้เรื่องก็คงต้องรีบทำอะไรสักอย่างแน่จริงไหมล่ะครับ บรรยากาศเงียบงันล้ำลึกเข้าครอบคลุมทุกคนทั้งสามรู้สึกถึงความหนาวเย็นจนสั่นสะท้านไต่ขึ้นมาจากปลายเท้าซึ่งคงไม่ได้เป็นเพราะอากาศเย็นในปลายฤดูใบไม้ร่วงเพียงอย่างเดียว งั้นหรือครับ โคยามะถอนหายใจ ถ้าเป็นผมคงคิดว่าดีเสียอีก ได้เงินตั้งสิบล้าน แถมยังได้กลับมาอยู่กับคนรักด้วย โง่ชะมัด อิกาวะด่าสวนทันที นั่นมันความคิดตามประสาชาวบ้านอย่างแกนะสิ แต่พวกนี้เป็นถึงอดีตขุนนาง คุ้นเคยกับการได้อภิสิทธิ์ เกิดและเติบโตในหมู่คนชั้นสูง พวกเขาไม่สนเงินแค่สิบล้านหรอก คงวางแผนกันว่าสู้ฆ่าตาผัวให้ตาย ให้แม่นั่นได้มรดกหนึ่งในสามตามกฎหมายใหม่ไม่ดีกว่าหรือ ยิ่งถ้าลูกสาวตายด้วย แม่นั่นจะได้ทรัพย์สมบัติทั้งหมด จากนั้นรอให้คนลืมเรื่องนี้ก่อน ค่อยกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่ งั้นหรือครับ รองสารวัตรก็ดูจะมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องนี้ไม่น้อย หมายความว่าพวกเขาจำเป็นต้องรีบลงมือก่อนคุณชิโนสกิจะประกาศให้ทุกคนรู้ใช่ไหม พวกเขาคงเอาเร็วเข้าว่าโดยไม่สนใจสุภาษิตว่าช้าๆได้พาเล่มงามนะครับ ไม่สิ ทั้งสองจำเป็นต้องเลือกต่างหาก ต่อให้เคยคิดแผนไว้ก่อนก็ตามเถอะ พวกเขารู้ใจคุณชิโนสกิช้าไปหน่อย บางทีแม่นั่นอาจเพิ่งรู้หลังจากมาถึงคฤหาสน์ก็ได้ คงจะรีบบอกข่าวให้ชายชู้ว่าสถานการณ์บังคับให้พวกเขาต้องลงมือก่อนงานครบรอบวันตายวันนี้ จึงได้ตัดสินใจยืมเรื่องชายแขนเดียวมาใช้กระมัง จึงไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ปรึกษากันให้ดี แต่ไม่มีเวลาหารือกันมากกว่า เพราะเรื่องเกิดขึ้นกระทันหันมาก คุณคินดาอิจิ แม่นั่นรู้หรือเปล่าว่าคนที่ฆ่าชายชู้คือคุณยานางิมาจิ คงไม่หรอกครับ คงไม่มีใครคาดคิดว่าเหตุบังเอิญแสนอัปมงคลจะเกิดขึ้น แม่นั้นคงสงสัยสามีของตัว คงเป็นอย่างนั้น เพราะเธอรู้ว่าคุณทาซึนโดะปลอมตัวเป็นชายแขนเดียว จึงอาจหลงคิดไปว่าเขาคงถูกคุณชิโนสกิจู่โจม ขณะกำลังพยายามทำอะไรสักอย่าง ดังนั้นการที่เธอตั้งใจจะยิงคุณชิโนสกิ แน่นอนว่ามาจากเรื่องสมบัติ และอีกอย่างก็คงต้องการแก้แค้นด้วย งั้นก็เข้าใจได้ว่าทำไมตาหัวแหลมถูกฆ่า สองคนนั้นต้องฆ่าเขาก่อนฆ่าผัว เพราะหากถูกตาหัวแหลมเอารูปถ่ายมาแบล็กเมย์ทุกอย่างก็จบเห่ แต่ทามาโกะดันต้องมาพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วย เฮ้อ น่าสงสารจริง คดีช่างน่าสะเทือนขวัญ กระทั่งแม้ตำรวจผู้ผ่านเหตุร้ายมามากอย่างอิกาวะ ยังอดสั่นสะท้านไม่ได้ ต่อให้คฤหาสน์หลังนี้ซับซ้อน วกวนประหนึ่งเขาวงกต แต่เมื่อคิดว่าฆาตกรใจโหดผู้แฝงตัวเล็ดลอดไปตามโถงทางเดิน หรืออุโมงค์มืดมิด กลับเป็นหญิงโฉมสครางผู้สูงศักดิ์ ก็ยิ่งทำให้ทุกคนหวาดกลัวเป็นเท่าทวี คินดาอิจิเองก็ตัวสั่นสะท้าน ไม่ว่าจะเป็นฆาตกรรมโหมโรงแปลกพิสดารหรืออุบายห้องปิดตาย ซึ่งดูคล้ายกลหลอกเด็ก ทุกอย่างเกิดจากความเย่อหยิ่งทะนงตัวของหญิงชายคู่หนึ่ง ซึ่งคิดว่าพวกตนพิเศษ มีสติปัญญาสูงส่งเหนือคนทั่วไป แต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงสองคนผู้โง่เขลาคดีนี้จึงน่าสยดสยองมาก จากนั้นเขาหันมองคนทั้งสาม เอาล่ะ ดูเหมือนเราจะอภิปรายกันจบแล้ว จากนี้เรากลับไปบังคับให้คุณชิโนสกิสารภาพความจริงทั้งหมดดีกว่า ว่าเขารู้เรื่องความสัมพันธ์ของสองคนนั้นยังไง รวมทั้งที่เขาตั้งใจจะคืนผู้หญิงให้กับคุณทาซึนโดะ โดยแถมเงินให้อีกสิบล้านด้วย ชิโนสกิยอมสารภาพแต่โดยดี และคงไม่ต้องบรรยายว่าผู้คนตื่นตกใจเพียงไหน เมื่อได้ฟังรองสารวัตรทาฮาระแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีให้ผู้สื่อข่าวทั้งหนังสือพิมพ์และวิทยุ